ขณะนี้เวลาบ่ายสองโมงยี่สิบเอ็ดนาทียังไม่ได้ใส่ชุดเลยหน้าสดอยู่ด้วยเดี๋ยวเราไปหาชุดไทยใส่กันไปกันต่อ ตัวนี้ดีกว่า สรุปเอาสีนี้นะ ไป ขณะนี้เวลาบ่ายสองโมงห้าสิบเอ็ดนาทีอยู่ที่ร้านชุดไทยแล้วเบียร์ได้ชุดไทยแล้วแต่ฉันยังไม่ได้ไปกันต่อ ขณะนี้เวลาบ่ายสองโมงห้าสิบแปดนาทีเบียร์ได้ชุดแล้วแต่ปางยังไม่ได้ชุดงั้นไปร้านชุดปางกันต่อไปกันต่อ
ไปกันต่อฝากร้านนี้ด้วยนะครับนี่ใกล้ๆวังครับเป็นแพนกล้องไปทางนู้นครับหน้าวังเลย
เดินไปสิบเก้าถึงนะทุกคนเก้าขาสิบเก้าถึง
อ่า ใกล้ๆเลยครับ
ขณะนี้เวลาบ่ายสามโมงสิบแปดนาทีเพิ่งจะมาถึงร้านชุดไทยที่ปานจะใส่
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ นี้เลยนะคะที่เขาจัดมาให้อลังอลังเลยจ้า ไปเดี๋ยวเราไปใส่ชุดกันนะคะ
ขนาดนี้เวลาบ่ายสามยี่สิบเจ็ดนาที แล้วก็จะพาคุณนายเขาไปแต่งหน้าไปกันต่อ
ไปกันต่อนี่เวลาสี่โมงหนึ่งนาทีเพิ่งถึงที่แต่งหน้าและเราก็จะมาเริ่มแต่งหน้ากันค่ะไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ขณะนี้เวลาหกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีถึงวางแต่งตัวเรียบร้อยพร้อมถ่ายรูป
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ ตากล้องส่วนตัวด้วยนะจ๊ะพี่น็อกจ้าทุกคน
อีกทีนะขอพี่ผู้หญิงไปบ่ายกล้องนะพี่ผู้หญิงไปบ่ายกล้องพี่ผู้ชายก็เหมือนเดิมพร้อมมาครับ ห้าสี่สามไปพี่หญิงไปบ่ายกล้องหน่อยหน่อย โอเคขอบคุณมากครับ
ขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่มสามสิบเก้านาทีถ่ายรูปเสร็จแล้วจ้า ไปกันต่อ
ไปกันต่อไปไหนอ่ะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม่รู้เปลี่ยนเสื้อผ้ามั้ง ขณะนี้เวลาสามทุ่มเก้านาที
ใครใคร
กำลังเดินทางออกจากวังจ้า
กลับบ้าน
กลับบ้านได้ อ่ะหนึ่งสองสาม
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ